สบายดี LT Vision ธนาคารกลางลาวไฟเขียวแพลตฟอร์มเทรดคริปโต ธนาคารแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือธนาคารกลางลาวออกใบอนุญาตแก่2บริษัทซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตเคอเรนซีได้แก่ศูนย์แลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลลาวหรือ XDL ซึ่งเป็นกิจการร่วมระหว่าง AIF Group กับพงทรัพย์ทวีกรุ๊ปและ BitGig ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของศรีเมืองกรุ๊ปข้อมูลจากหนังสือพิมพ์เวียงจันทร์ไทม์ครับได้รายงานว่าศูนย์แลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลลาวและ Bitgig เป็นสถาบันที่ได้รับอนุญาตและอยู่ภายใต้การกำกับและควบคุมของลาวซึ่งสามารถให้บริการนายหน้าและซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลรวมถึงสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆอย่างเต็มรูปแบบทั้งในลาวและภูมิภาค มีการคาดการณ์กันครับว่าแพลตฟอร์มซื้อขายทั้งสองจะให้บริการเต็มรูปแบบในเดือนเมษายนนี้อย่างสอดคล้องกับข้อบังคับความปลอดภัยทางไซเบอร์และการปกป้องลูกค้าของธนาคารกลางเพื่อรับรองว่าการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลจะราบรื่นและปลอดภัย ท่านสอนไซ สิทธิไสผู้ว่าการธนาคารกลางของลาวได้กล่าวครับว่าได้ทุ่มเทเวลาและทรัพยากรจำนวนมากในกระบวนการกำหนดกฎระเบียบและประกวดราคาตามกฎหมายโดยทำงานร่วมกับชุมชนธุรกิจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของรัฐบาลเพื่อรับรองว่านักลงทุนจะได้รับการคุ้มครองและมั่นใจในการใช้แพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับอนุญาตในลาว ทั้งนี้ครับธนาคารกลางลาวได้บังคับใช้มาตรการเพื่อลดความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นจากการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลโดยจะทำงานอย่างใกล้ชิดกับแพลตฟอร์มทั้งสองข้างต้นและเฝ้าติดตามกิจกรรมการดำเนินงานเพื่อปกป้องนักลงทุนและปรับปรุงกฎระเบียบที่มีอยู่ให้ดียิ่งขึ้น แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า
เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ
บายดี